สบายดี LT Vision ขบวนด่วนส่งสินค้าล้านช้าง ลาว จีน ออกวิ่งเป็นเที่ยวแรกแล้ว ขบวนรถไฟขนส่งสินค้าสากลขบวนด่วนล้านช้าง ได้วิ่งตามเส้นทางรถไฟลาวจีนเป็นครั้งแรก เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมา รถไฟขบวนด่วนล้านช้างที่เป็นขบวนรถไฟขนส่งสินค้าขบวนแรก วิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ออกเดินทางจากนครคุนหมิงประเทศจีน มุ่งหน้าสู่นครหลวงเวียงจันทร์ สปป.ลาว เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยผู้รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องได้กล่าวครับว่าในเบื้องต้นรถไฟขบวนด่วนล้านช้าง จะวิ่งสองเที่ยวเป็นประจำ หลังจากนั้นครับก็จะดูตามสภาวะความเป็นจริงของตลาด ถึงจะพิจารณาเพิ่มขบวนรถไฟให้เหมาะสมตามความเป็นจริง เพื่อตอบสนองความต้องการในการขนส่งสินค้าที่มีเวลาจำกัด เช่น ผลไม้ ผัก ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันเป็นต้น ปัจจุบันครับสินค้าที่ขนส่งตามทางรถไฟลาวจีนได้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจากเดิมส่งแค่ยางพารา ปุ๋ย และเครื่องมือต่างๆ ได้ขยายไปสู่ผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่น อิเล็กทรอนิกส์ รถ ผัก ผลไม้ และอื่นๆ โดยจากความร่วมมือทางเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้า สปป.ลาวในระดับภูมิภาค ได้มีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการ ทำให้ปริมาณการขนส่งสินค้าตามทางรถไฟลาวจีนได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยมีประเทศปลายทาง สิบ กว่าประเทศ ที่มีความร่วมมือกันมากขึ้น เพื่อค้าขายซึ่งกันและกัน เพื่อสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าของแต่ละประเทศ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี
แน่เด้อ